อยากรักษาครอบครัวไว้เพราะผัวติดเมียน้อยหนักมากไม่สนใจลูกไม่สนใจครอบครัวเลย กรณีแบบนี้คุณเสี่ยงในการที่จะโดนผัวเทหนักมากนะเพราะว่าผัวคุณใจไปอยู่กับเมียน้อยแล้วนะและมันก็ไม่เกรงใจคุณเลยนะคนที่ทิ้งเอาไว้นานๆเนาะจะหมดโอกาสค่ะต้องเสียผัวเสียครอบครัวเสียพ่อของลูกไปบางเคสมาปรึกษายาก็แก้ไม่ได้เพราะทิ้งมาไว้นานมากแล้วนะจนมันกู่ไม่กลับแล้วเนาะและย่าจะแนะนำให้นะคะว่าเลิกไปดูดวงแบบมั่วๆให้เสียเงินฟรีๆหรือไปสวดคู่อะไรมั่วๆนะจนคุณสูญเสียโอกาสแบบถาวรนะแล้วมันจะต้องรีบแก้ไขนะซึ่งถ้าใครอยากได้คำแนะนำที่ถูกต้องนะหรืออยากได้ตัวช่วยนะย่าสามารถช่วยคุณได้นะย่าจะสอนให้จนกว่าผัวคุณจะกลับมาและตัดมือที่3ออกไปจากชีวิตคู่คุณแบบถาวรมีกลุ่มให้เข้าและในกลุ่มนั้นมีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่จริงเยอะมากๆนะสนใจปรึกษาสามารถทักมาหาย่าได้เลยวิธีการทักหาย่านะคะให้คุณเข้ามาที่หน้า TikTok ย่าแบบนี้ก่อนนะกดที่ตะกร้าสินค้าตรงนี้1ครั้งกดสินค้าขึ้นมา1ตัวมันจะมีคำว่าพูดคุยตรงนี้คุณพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวย่าแนะนำจ้า